เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะหรือบางคนก็บอกว่าเศรษฐาไม่ใช่นายกของประชาชนแต่เป็นนายกของสวเพราะ ประยุทธ์จัดให้ เลยต้องเดินทางเข้าทำเนียบแล้วไปขอบคุณท่านนายกขากลับนี่ไหว้สี่ครั้ง พอจะออกมาก็ครั้งที่หนึ่ง เดินออกมาอีกหน่อยหนึ่งครั้งที่สอง เดินออกมาอีกหน่อยหนึ่งครั้งที่สองเดินออกมาอีกหน่อยก็ครั้งที่สี่สรุปแล้วไหว้ทั้งหมดเท่าไหร่ โดยทั่วไปในเวลาเราไปพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครนะเราก็จะไหว้แค่ครั้งเดียว เราไม่ไหว้ถึงสี่ครั้งแสดงว่าเราขอบคุณมาก ลับหลังนี่ไม่รู้ว่าไปกราบเท้าประยุทธ์หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะ มันจะกลายว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการลักษณะละตอบแทนกันหมด บางคนตั้งข้อสงสัยว่า นะ เศรษฐาเนี่ย ไปขอร้องประยุทธ์หรือเปล่าจนได้สวมายกมือ ตอบแทนแล้วก็อาจจะตอบแทนเฮ้ยเศรษฐาเป็นนายกแล้วอย่ามาตรวจสอบทุจริตเก่าๆของข้านะ นะเรามาร่วมมือกันดีกว่านะลืมความหลัง หรือเปล่า ก็ไม่รู้อ่ะก็ในเมื่อคุณตอบแทนยกย่องท่านพลเอกประยุทธ์เป็นคนดีคนที่น่าเคารพโอ้ยเริ่มต้นก็เป็นแบบนี้แล้วแล้วคุณก็ไปเอานักร้องเอาเอาลูกน้องพรรคพวกเข้ามาร่วมรัฐบาลหมดแล้ว แล้วคุณจะปฏิรูปอะไรได้ล่ะครับกองทัพปฏิรูปได้ไหม ไม่ได้หรอก คุณก็ต้องเกรงใจคุณประยุทธ์เพราะเขาทำให้คุณเป็นนายกหรือเปล่านี่สังคมเขาตั้งคำถามคาดคะเน นะคุณก็ต้องตอบตอบแทนคุณประยุทธ์ไหมเพราะสวต่างๆเนี่ยมันเป็นสวคุณประยุทธ์หรือเปล่า มันก็กลายเป็นนะคุณก็ต้องเกรงใจคุณประยุทธ์ อ่าท่านนายกครับ ผมต้องกราบด้วยนะครับที่ท่านให้สวของท่านเนี่ยเลือกผมเป็นนายกหรือเปล่านี่สังคมก็ถาม นะผมก็ถามไปยังคุณเศรษฐาเพราะฉะนั้น การรัฐบาลเศรษฐา ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตามที่หาเสียงไว้ความเข้าใจผมเองนะเพราะอะไร คนของประยุทธ์ก็อยู่ครบ คนของ ประวิตรก็อยู่ครบสองลุงอยู่ครบอนุทินก็ครบ ขาดแต่ประชาธิปัตย์เท่านั้นไปเป็นฝ่ายค้านเพราะว่ายังเป็นพรรคที่ไม่มีหัวหน้าบางคนก็ไปล้อเล่นว่าพรรคหัวขาดหรือเปล่าอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ครบ นะส่วนประกอบหรือองค์คาพยพของรัฐบาลเหมือนเดิมหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเพื่อไทยเข้าไป นะส่วนเพื่ออะไรพรรคประชาชาติอะไรอันนั้นก็เป็นพรรค เครือข่ายเพื่อไทยเหมือนกันอันนั้นไม่ต้องไปพูดว่าเป็นพรรคอื่นคือเป็นพรรคที่เป็นเครือพรรคพี่พรรคน้องเพื่อไทยหมดอ่ะ พรรคของทวีสอดส่องกับพรรคเพื่อไทยมันก็ก็เหมือนพรรคเดียวกันนะมองง่ายๆนะพรรควันนอก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังว่ารัฐบาลเศรษฐาหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไม่มีครับ คุณทักษิณก็ยังต้องพึ่งสองลุงในการพระราชทานอภัยโทษใช่หรือไม่ เศรษฐาก็เป็นตัวแทนของทักษิณใช่หรือไม่ ทักษิณก็ต้องพึ่งใบบุญจากสองลุงในการได้รับการพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ทุกสิ่งทุกอย่างไปไงเหมือนเดิม ล่าสุดเมื่อเช้าดูข่าว นายกเศรษฐาบอกว่านะ การปฏิรูปกองทัพ นะอย่าไปใช้คำว่าปฏิรูปใช้คำว่าร่วมกันพัฒนากองทัพ ตอนหาเสียงพูดแบบนี้หรือเปล่า ตอนหาเสียงคุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยพูดไหมว่าเราจะร่วมกันพัฒนากองทัพกับสองลุงไม่มี นะครับอ่าตอนนี้ก็หลายๆคนก็บอกว่าพลิกฝ่ามือจากหน้ามือเป็น หลังมือไม่ใช่ครับบางคนใช่ว่าพลิกฝ่ามือจากหน้ามือเป็นหลังตีนหรือหลังเท้า เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดมันจากเดิมที่เคยพูดชัดเจนตอนหาเสียงตอนนี้มันก็เริ่ม คลุมเครือ ฟังแล้วไม่ชัดเจนประชาชนก็งงว่าร่วมกันพัฒนากองทัพกับสองลุง มันจะไปร่วมกันพัฒนากองทัพกับทหารได้ยังไง ก็เราจะปฏิรูปเราก็ต้องเป็นไงต้องเปลี่ยนแปลง เราเข้าไปในพจนานุกรมเนี่ยแล้วเราพิมพ์คำว่าปฏิรูปเราจะพบเลยว่าการปฏิรูปกันคือการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญ เช่นยกตัวอย่างจากเดิมการคัดเลือกทหาร นะเป็นสภาพบังคับมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญกลายเป็นภาคสมัครใจ คนไหนอยากเป็นก็ไปเป็นทหารคนไหนไม่อยากเป็นก็เรียนหนังสือต่อทำมาหากินหาเงินหาทองพัฒนาประเทศประเทศก็ได้ภาษีจากการทำงาน นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญแต่ในเมื่อคุณก็เอาชุดเดิม นะชุดของประยุทธ์กับประวิตรมาร่วมมือกันหมดนะแล้วคุณจะไปปฏิรูปนายกบอกว่าปฏิรูปอย่าไปใช้คำนี้มันแรงไหม เปลี่ยนเป็นร่วมกันพัฒนา นะกองทัพผมไปอ่านคำถามคอมเมนต์ใน ในในอะไรใน YouTube เขาบอกแล้ว ร่วมกันทำมาหากินร่วมกันหาประโยชน์จากกองทัพหรือเปล่าร่วมกันหากินจากงบประมาณหรือเปล่าเขาตั้งคำถามนะด้วยความเคารพผมเชื่อพรรคเพื่อไทยไม่น่าทำนะผมดูว่าพรรคเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ซื่อสัตย์สุจริต เป็นพรรคที่รักษาคำพูด และไม่ยอมให้ใครเอาขี้มาปาหน้าแน่นอนและพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมเชื่อเลยว่าไม่โกงชาติบ้านเมือง สุดท้ายนี่หนุ่มกรรชัยนะทนไม่ไหวนะครับ ทนไม่ไหวครับด่าทอเสียดสีใส่ร้ายหนุ่มกรรชัยเอาภาพเข้าไปโพสต์ นะปากก็บอกว่าเกลียดเขาแต่ก็เอาไปโพสต์ชั่วโมงนึงก็โพสต์ทีโพสต์ทีผมว่าป่วยนะลองปรึกษาทางอ่าทางอ่าศรีธัญญาดูบ้างนะครับว่าเราป่วยหรือเปล่าเราเกลียดเขาแต่เราเอาเอาเรื่องราวเอารูปภาพของเขาไปโพสต์ทุกวัน ก็โดนหมิ่นประมาทแล้วก็ไปใส่ร้ายหนุ่มกรรชัยว่าเป็นมาเฟียดูมันทำนะครับ นะ ไปกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลชักจูงสังคมไปในทางที่ผิดนี่ไปใส่ร้ายหนุ่มกรรชัยทั้งๆที่เขาก็เป็นนักจัดรายการทำงานเพื่อสังคมรายการโหนกระแสข่าวเที่ยงวันช่องสามไปบอกเขาเป็นคนไม่ดี นะนะครับนะแล้วก็บอกว่าเป็นตัวตึงแล้วก็บอกว่าหนุ่มกรรชัยไปตบทรัพย์ชาวบ้านตบทรัพย์ใครครับจำผิดคนหรือเปล่าคนที่ตึกตบทรัพย์เนี่ยคนละคน ไม่ใช่คุณหนุ่มหรอกนะครับ เขาจะไปตบทรัพย์ทำไมตังก็มีรายได้ก็มีเงินก็เยอะ นะค่าโฆษณาก็ได้จะไปตบทำไมเรื่องต่างๆนี่เป็นการใส่ร้ายครับ นะ นะครับนะแล้วก็ต่อมาก็เป็นไงฮะ กลัวติดคุกเพราะโดนหนุ่มกรรชัยไปแจ้งความไว้หลายคดีฟ้องศาลคดีมีมูลไปแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมากลัวติดคุก นะก็ให้คนโทรศัพท์ไปเคลียร์ นะจะขอโทษเขา นะหนุ่มกรรชัยก็เลยเป็นไงชักตีนหนีแต่ชักตีนหนีไม่รู้เสยหน้าหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้ผมต่อเติมให้เลยนะครับ นะแล้วก็จะโทรศัพท์มาขอโทษ นะคนบางคนนี่แม่งหน้าอย่างหลังอย่าง ต่อหน้าสรรเสริญลับหลังนินทานะคนแบบนี้ความเห็นส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับหนุ่มกรรชัยนะผมอยากจะเรียกคนแบบนี้ว่าพวกอัปรีจันไร พวกอัปรีจันไรนี่ต่อหน้าเนี่ยนะครับโอ้โห สรรเสริญลับหลังนินทาใส่ร้ายป้ายสี คนอัปรีจันไรพวกนี้นะครับเราอย่าไปนับนะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับนะ นะครับแล้วก็จะมาขอโทษครับ ผมก็มีอยู่คนหนึ่งอะผมไปฟ้องหมิ่นประมาทนะนะครับเหมือนกันครับโดนเขามาฟ้องผมหมิ่นประมาทศาลก็ยกฟ้องนะเสร็จปุ๊บผมก็ฟ้องกลับมาไปสองคดีมีมูลไปแล้วหนึ่งคดีเขาไปโทรหาเพื่อนผมครับ ใครครับศิระเจนจาคะเขาบอกอะไรเออพี่ศิระครับเอ่อช่วยคุยกับพี่เดให้หน่อยนะครับผมโดนเขาฟ้องเพราะว่าผมไปด่าเขาครับ ผมยอมรับกับศิระนะนะผมคงสู้เขาไม่ได้เรื่องกฎหมายกฎหมายช่วยช่วยเอ่อเคลียร์ให้ผมหน่อยครับเขาเรียกว่าอะไรครับผมคุยกับศิระเจนจาคะเขาบอกว่าคนบางคนนี่เขาเรียกอะไรใจกากแต่ปากเก่ง ใจเนี่ยเหมือนกากขี้ขลาดแต่ปากเก่งครับ ผมไม่มีทางถอนฟ้องให้นะครับผมคุยกับศิระผมบอกให้ศิระผมคง ถอนให้ไม่ได้หรอก เพราะคนใจกากแต่ปากเก่งนะวันๆเนี่ยโพสต์ด่าคนนั้นคนนี้ทุกวันโพสต์ด่าผมด้วยด่าหนุ่มกรรชัยด้วยด่ากะโหลกแดงด้วยด่าในกบด้วย ด่าคนดังๆอ่ะ ใครจะใครแล้วแต่เนี่ย นะพระสงฆ์ก็มีอะไรต่างคือพูดง่ายวันๆเนี่ยอ้างตัวเป็นครูบาครูบาอาจารย์ผมว่าจะทำเรื่องไปตรวจสอบว่าเป็นอาจารย์จริงหรือเปล่า นะครับไม่ทำอะไรโพสต์เฟซบุ๊กครับตั้งแต่เช้ามาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงโพสต์ตลอดเลยครับมันเหมือนคนป่วย นะชอบวิพากษ์วิจารณ์คนดังๆนะชอบไปแซะไปว่าเขาถูกดำเนินคดีแล้วก็จะมาเอะอะโวยวายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับปรากฏว่าหนุ่มกรรชัยก็ไปฟ้องคนที่อ้างตัวเป็นเป็นอาจารย์ซึ่งไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่าคดีมีมูลนะครับ นะไปร้องเรียนเขาบ้างที่สถานีโทรทัศน์บ้างไปไปวิพากษ์วิจารณ์เขาบ้างหาเป็นมาเฟียบ้างสุดท้ายถูกดำเนินคดีไป หลายคดีครับ นะหลายคดีผมเองก็มีการดำเนินคดีกับไอ้บุคคลพวกนี้อีกหลายคดีเหมือนกันก็มีมูลไปแล้วครับไม่ต้องมาเคลียร์นะครับให้ศาลตัดสินไปจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นครูบาอาจารย์เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีไหมเราต้องไปสอนหนังสือไหมไม่ใช่วันๆมานั่งโพสต์เฟซบุ๊กแขวะชาวบ้านเขาอะไรต่างนะก็ไม่นานก็อาจจะต้องติดคุกติดตารางนะสมมติว่าแพ้นะครับอันนี้ก็เรียนไว้นะครับว่าเราถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทเยอะๆมากมาย นะครับหลายๆคดีเข้ามาเนี่ยเดี๋ยววันก็ต้องติดคุก นะในหลิวนักข่าวคนหนึ่ง นะเขาก็ไปฟ้องก็คดีมีมูลนะครับอันนั้นสี่กรรมครับแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักก็อีกหลายกรรมผมว่านะ ไม่รู้ถึงสิบคดีหรือเปล่าสุดท้ายถ้าแพ้คดีก็ติดคุก ก็ไม่สามารถที่จะอ้างตัวเป็นอาจารย์ได้เพราะว่ามันต้องไปอยู่ในคุกมันไม่สามารถจะลามาสอนหนังสือได้อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับว่าเราเป็นครูบาอาจารย์เราอ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ซึ่งเรา ไม่รู้ว่าเป็นใคร นะคนพวกนี้นะครับต้องระมัดระวังนะครับตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ผมขออนุญาตต่อยอดมาจากคุณหนุ่มกรรชัยนะครับรายการโหนกระแสซึ่งเขาก็ทำหน้าที่พิธีกรเข้าไปดันไปบอกเขาเป็นมาเฟียดันไปบอกว่าชี้นำสังคมในทางที่ผิดดันไปบอกว่าเขาตบทรัพย์คุณมีหลักฐานอะไรนะครับไปแจ้งความครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ไปแขวะ คุณเอกสายไหมต้องรอด นะไปแขวะเขาอีกไปแขวะทนายไพศาลไปแขวะทนายตั้มคือใครแล้วแต่ดังๆเนี่ยผมขอทำหน้าที่เป็นขี้กาเป็นกาวฝากไปเกาะเขาเออจะเด่นจะดังขึ้นมานะครับและหมายศาลก็เยอะแยะนะครับไม่มีใครก็ยอมครับ นักผมนักข่าวก็ฟ้องหมิ่นประมาทคดีก็มีมูลก็ไปขอโทษเขา หนักครับคนพวกนี้ครับ อาการหนัก นะเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากไว้นะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับอ่าสำหรับเรื่องของคุณหนุ่มกรรชัยก็จบไปแล้ว จบไปหนึ่งเรื่องนะ เรื่องต่อมานะครับอ่านะครับเป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องอ่าปังชา นะปังก็หมายถึงขนมปังหรือจะปังแปลว่าเสียงดัง หรือดังก็แล้วแต่ชาก็คือน้ำชาหรือชาไทยนะครับปังชานะครับวันนี้ก็กำลังดังนะครับเราไปดูรายการทุกช่องเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าเราจะไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านี่ผมเอาตัวบทกฎหมายมานะครับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าตามกฎหมายเครื่องค้าสองห้าสามสี่ เราไปดูมาตราเจ็ดวงเล็บสอง เครื่องหมายการค้าเนี่ยมันต้องมีลักษณะเฉพาะ